ไอ้ตัวตุ่มมันกวนนะ ชมน้ำหน้าตุ่มมันกวน มันอยากเล่นมาให้มันเล่นด้วยนะ มันเป็นเพื่อนกันนะอยู่วัดเดียวกัน มันทิ้งตัวใส่แล้ว อย่าโดนเลยโดนตีนสักป้าบไหม โดนตีนสักป้าบไหม นะชอบดีนักชอบดีนัก ตกลงใครแกล้งใครเหรอ แมวแกล้งเหรอ แมวแกล้งหมาเหรอ เพราะเข้าวัดผิดถึงได้เจอกันเนี่ยเลี้ยวผิดเลย แล้วเราถึงได้เจอกัน จับมือแมว จับปะ จับมือแมว ไปนั่งข้างบนได้ปะ ไปนั่งบนเก้าอี้ข้างบนด้วยกันได้ปะ มาเร็ว มาเร็วมาข้างบนเลยเอาขึ้นมา ให้มันได้อย่างนี้สิง ให้มันได้อย่างนี้สิง มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว โอ้โห แล้วเธอก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ โอ้ย ใครเขาเรียกเธอกันล่ะโอ้ย อุ้ยตัวนี้นะไอตัวนี้นะแสบสุดเลยโอ้ย ไอตัวนี้แสบสุดเลย เขาไม่ได้เรียกเธอสักหน่อย โอ้ยขึ้นไปก็ได้วะ เขาเรียกเด็กนี่ต่างหากบัว นะ แงบกระเป๋านะแงบกระเป๋านะ โดนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลียไปหมดเลย ตุ่มมันกวนอ่ะ ไอ้ตัวตุ่มมันกวนนะ ตุ่มมันกวนจ้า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  จ้าจ้าจ้าชมน้ำหน้าตุ่มมันกวนจ้าจ้านะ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  ดู มันอยากเล่นมาให้มันเล่นด้วยนะ มันเป็นเพื่อนกันนะอยู่วัดเดียวกัน นะไม่แกล้งน้องนะโตไปก็อย่าแกล้งนะ ถ้าเองตัวโตเองก็อย่าแกล้งเขานะ พวกนี้ต้องวิ่งให้ไวเลยนะ พวกหนูอะ วิ่งกระโดดขึ้นหลังคาไปเลย ดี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  ดีดีดี ว้ายมันทิ้งตัวแล้ว มันทิ้งตัวใส่แล้ว อย่าโดนเลยโดนตีนสักป้าบไหม โดนตีนสักป้าบไหม นะชอบดีนักชอบดีนัก ชอบดีนักแมวก็ไม่อยากเล่นด้วยชอบดีนัก <laughs> ตกลงใครแกล้งใครเหรอ แมวแกล้งเหรอ แมวแกล้งหมาเหรอ แมวแกล้งพี่ตุบเหรอ ดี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  ดีดีดี ดีดี ดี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  ดี ดี เพราะเข้าวัดผิดถึงได้เจอกันเนี่ย ฮะ เลี้ยวผิดเลย แล้วเราถึงได้เจอกัน ดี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  จับมือก่อน กติกาช่องนี้คือจับมือก่อนจับมือแมว จับปะ จับมือแมว จับมือมาแล้วก็นวดแมวนวดแล้วทำไมต้องทำหูอย่างนี้ หนูอยู่วัดพรหมมาสตร์ หนูอยู่วัดพรหมมาสตร์ หนูเป็นเด็กลพบุรี ลพบุรีวันเดียวไม่พอแน่ๆเลยอุ้ยจับมือแล้วอุ้ย อุ้ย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 ดูท่าดูท่า ขึ้นนั่งข้างบนได้ปะเมื่อยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วงั้นอุ้มนะ มาแล้ว งั้นอุ้มนะมาแล้ว ทางนี้แล้ว ไปแล้วมานั่งข้างบนแล้ว ปั่นจักรยานก็เหนื่อยแล้ววันเนี้ย ไปนั่งข้างบนได้ปะ ไปนั่งบนเก้าอี้ข้างบนด้วยกันได้ปะมาแล้ว เร็ว เนี่ยมานั่งตรงนี้แล้ว มานี่แล้ว มานี่เร็ว แม่แมว มาเร็ว มาเร็วมานั่งข้างบนแล้ว เร็วเร็วเมื่อยเมื่อย นั่นแหละนั่นแหละให้พี่ได้นั่งบ้างเมื่อยแล้ว ขึ้นข้างบนปะ เอาขึ้นมา ให้มันได้อย่างนี้สิง ให้มันได้อย่างนี้สิง ให้มันได้อย่างนี้สิ มันเก่งมากเลย แล้วนี่ก็เอาค่ะแล้วนี่ก็ขึ้นแล้วนี่ก็ขึ้นแล้ว ว่าเหมียวไอเด็กคนนั้นน่ะไอเด็กคนนั้นน่ะไอเด็กคนนั้นน่ะ ดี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  ดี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  ไอเด็กคนนั้นน่ะ ดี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  ดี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  ดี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  ไอเด็กคนนั้นไอเด็กคนนั้นน่ะ ที่ไปโดนอะไรมาโดนกัดเหรอ ที่ แมว ไอเด็กน้อย สปาร์ค ที่นี่ที่นี่ ที่นี่ที่นี่ที่นี่ ตูบไปไหนวะ ตูบมันนอนแล้ว จะนอนยังตูบมันนอนแล้ว ที่ มันเป็นแมวตัวเหม็นจังวะ มันกลิ่นตัวหนูเหรอ กลิ่นตัวใครวะ กลิ่นตัวตูบหรือกลิ่นตัวหนูอะ เสียแน่เสียแน่ผิวหนังขาวเป็นยองใหญ่ ผมสลวยสวยเก๋ ผมบางหมดแล้วเนี่ย ที่นี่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  ที่นี่ที่นี่ อุ้มหน่อยได้ปะขออุ้มหน่อย ขออุ้มหน่อยขออุ้มเด็กหน่อยขออุ้มเด็กหน่อยเลยขออุ้มเด็กหน่อยนะขออุ้มเด็กหน่อยนะ ขออุ้มเด็กหน่อย มันต้องเบียดนะ มันต้องตัวติดกันนะ